อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะ ตาหนวดนั่นเองอยู่กับผม ก็มาดูกันว่า ไม่รู้นะว่าผมจะไปเล่นเกมไหนรอบนี้เนาะมาลุ้นกันว่าผมจะ จัดเกมไหนให้ดูนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกันว่า กลุ่มจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวดู reaction ครับผม กลุ่มก็จะประมาณนี้นะ มีการแจ้งเกมนะ เกมไหนมาก เกมไหนดี เกมไหนแตก พี่ๆคนไหนที่สนใจนะ อยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ มีทั้ง PG นะ มีค่ายหลายค่ายเลยนะ ก็บางคนอาจจะตามนะ บางคนก็ไม่ตาม อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ก็เป็นการพูดคุย มีการ ขิงกันบ้างเล็กน้อยเนาะ มันแค่แบบ เป็นกลุ่มที่ เหมือนแบบ มาเจอกันอะ แชร์กันครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ การพูดคุยนะ เกมไหนมาดีนะ เกมไหนแตกดี ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ละกันเนาะสำหรับกลุ่มเอาเป็น reaction แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวเราจะไปจัดเกมไหน เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะไปจัดเกมไหนเนาะ ก่อนแรกก็คืออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจนะอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ หลังจากที่จบ คลิปนี้นะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะไปเกมไหนมาลุ้นกันว่าผมจะจัดเกมไหนครับผมไปกันเลย อ่ะมาครับรอบนี้ มารอบดึกนะ ก็จัดกัญนิชากันหน่อยเปลี่ยนเวลาเล่น จนมา 2,000 เพื่อนๆ จริงๆวันนี้ว่าจะพัก <laughs> อุ้ย โอ้โห น่าก็สวยอยู่นะ กัญนิชารอบนี้จะเป็นยังไง ก็เริ่มต้นที่เบ็ด10เนาะ มาดิ สวยครับ พวงมาลัย อู้ คอมโบได้นะ คือเราจัดช่วงกลางวันมาเยอะแล้วอะ วันนี้ขอรอบดึกครับ เปลี่ยนเวลาเล่น <laughs> กลางวันไม่มาเลยอะ กลางวันคือบอดสนิทครับ นะจ๊ะ ยังไง เฮ้ย หน้าผู้หญิง โอ้โห ลองซื้อสักเม็ด 750 ครับผม ไปสิ สวยครับ ขอตัวเหมือน 10ครับ สวย คุ้มค่าปะเนี่ย อ่ะ ขอดีๆ ป๊าบ เออ เคยังมา เออ สวยนิดนึง มาครับ 10 มา ฮึบ คิวมา ไม่เท่าไหร่ อ่ะโห ก็ขาดทุนครับ 528 แต่ก็ ประมาณเกือบ200 กว่า เราจะ ไปที่เบ็ด20นะ ก็ฝากด้วยสำหรับพี่ๆคนไหนที่เขา สายทุนหนักจัดหนักนะครับ ช่วงนี้ เบาได้เบานะ เบาได้เบานะ คือ ขนาดส่วน <laughs> ขนาดผมยังเปลี่ยนเวลาเล่นอะกลางวันไม่มาเลย ลองเล่นรอบดึกดู เผื่อฟุกครับ เบ็ด20เงียบ ไม่ค่อยเท่าไหร่วะ คอมโบไม่มีนะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้ย เฮ้ย ทางคิงมาดี900โอ้โห ไปครับ โห นานๆจะเจอ เม็ดนี้ สวย มา คอมโบได้ เออ เฮ้ย ไป bet ขอซื้อ bet 8แล้วกันเราจะแบบในการซื้อเราอาจจะลด bet นะ ก็ เพื่อ save ตัวเองครับผม คือดูแววแล้วก็ เงียบเงียบเงียบเลย อ่ะไปเลยแล้วกัน600 บาทไม้นี้ bet 8ครับผม จะมีแบบคูณหนักไหม จะเจอไหม ตอนนี้ยังไม่เจอสักฟรีสักบาท โหน้อยมาก bet 8โอ้โหซื้ออย่างเงียบ ซื้อทำไม โอ้ my god อะไรกัญนิชา ไปครับไปกันต่อเราไม่ท้ออยู่แล้ว จัดออโต้เบาๆครับ30เปิด โอ้โห ยังไง อุ้ย คอมโบได้ แต่ซื้อไม่ไหววะ ซื้อไม่ไหวเลย เจมา อุ้ยโอเคสวย10มา ไป รอดไหมเบ็ด10ซื้อ3ไม้แล้วนะ3ไม้ที่ไม่คุ้มค่าเลย เฮ้ย2ไม้ดิ2ไม้ เบ็ด10พอไหว เจครับ หู เจได้อยู่ นิดนึง แต่ไม่มีตัวคูณนะ อือหือ อือหือ ขาดทุนทุกรอบเลยเพื่อนๆอือหือ คูณไม่เข้าโหเท่าเดิมเลย525แล้วฟรีไม่เข้าเลยนะ อ่ะไปครับเดี๋ยวไปเบ็ด20สวย เฮ้ย ขอเปิดเบ็ด20ครับผม ดูทรงแล้วไม่น่ารอดแต่ว่า เราจะไปแบบนิ่งๆไม่ได้แล้วอะ ขนาดเปลี่ยนเวลาเล่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยตอนนี้ ดวงไม่มีว่ะ อือหือ ยังไง มา อุ้ย10มา อุ้ยยังไงสวย โอเคได้ เฮ้ย โอ้ฟื้นครับ คอมโบได้นะ400อื้อหือหน้าผู้ชาย โอ้โห ลุ้นไม่ได้เลย โอ้โห คิดอยู่ว่าจะ ซื้อหมดหน้าตักหรือว่า จะเอายังไงดีอุ้ย มันไม่รอด เอาจริงมันไม่ได้ ฟรียังไม่มีให้เลย ยังไง ยังไง โอ้โห สวย โอ้ย 379 ปีเกม ไม่ได้เรื่อง ขนาดเราไปแบบ 70 ซื้อก็ไม่ได้สูงมากนะ ไม่ได้กำไรอะไรเลย ไม่น่ามาด้วย <laughs> โอ้ยไม่หญิงกัญนิชา อ่ะ โอเค ไม่รอด ไม่มีแววที่จะรอดอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่ากัญนิชาคือไม่ได้เรื่องเลยจริงๆคือแบบจากใจเลยนะ ไม่มีฟรี ไม่มีคอมโบ ไม่มี อะไรเลย เอาเป็นว่ารอบนี้ผมตะหนวดพอแค่นี้ก่อนทุน 2,000 นะครับ หมดไป ก็พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยสำหรับรอบนี้อย่าลืมนะ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับ กราบสวัสดีครับ